ครับผมมื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง กระต่ายเนาะครับหน้าร้อน ช่วงมีนาเมษาผมสิแก้ไขปัญหาจั่งใดครับ เวลาแดดแรงๆช่วงบ่ายเนาะครับทางนี้มันสิเป็น สังกะสีครับ ผมสิใช้เป็น คอกถ่านเก่าเนาะครับเป็นครัวเก่าครับ เอามาเลี้ยงกระต่ายครับ แล้วก็ มันสิมีลมแหน่บ่มีลมแหน่ครับมันสิร้อนครับช่วงเดือนมีนาเมษาผมก็สิ คลายร้อนโดยการหดครับหดสังกะสีครับ ผมสิใช้สายยาง หดประมาณ ชั่วโมงละ สองสองสามชั่วโมงเทื่อหนึ่งครับหรือว่ามันร้อนแรงๆครับคันแดดแรงๆผมก็สิหด นี่ครับผมก็สิหดประมาณ ช่วยได้หลายเนาะครับตัวนี้เป็นการคลายร้อน ชนิดหนึ่งครับผมเห็นเวลาไปกิน ข้าวอยู่ร้านอาหารอยู่หยังมีหลายๆร้านที่เพิ่นใช้เนาะครับหน้าร้อน เพิ่นใช้สปริงเกอร์แต่ว่าของผมมันบ่ใหญ่เนาะครับผมก็สิใช้ ใช้หดประมาณนี้ครับ มันก็สิช่วยให้สังกะสีเย็นหดให้มันชุ่มๆเลยครับ หดให้มันเปียกนะครับ คันมันแดดแรงๆผมก็สิหด สองสามชั่วโมงหดเทื่อหนึ่งครับ สองชั่วโมงหดคันมันแดดแรงๆช่วงบ่ายๆอะหดชั่วโมงละเทื่อครับ มันก็สิช่วยคลายร้อนได้ ในระดับหนึ่งเนาะครับ ไคกว่าเราบ่หด แต่ว่าของผมมันสิเป็นใต้ต้นไม้เนาะครับมันสิมี ต้นลำซำ มันก็สิบ่ค่อยร้อนแรงปานใดครับ ถือว่าลมถ่ายเทได้สะดวก ก็สิมี เรื่องมาเว้าสู่ฟังประมาณนี้เนาะครับ คือ การคลายร้อนของผมอีกวิธีหนึ่ง สำหรับพี่น้องที่ บ่บ่มีวิธีคลายร้อนเนาะครับสำหรับพี่น้องที่ อยากเอาไปใช้อยากเอาไปลองใช้ในคอกเบิ่ง ว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดจั่งใด ก็สิเป็นแบบประมาณนี้ล่ะครับหดให้มันชุ่ม มันก็สิช่วยให้กระต่ายเราเย็นเนาะครับ ในระดับหนึ่งครับผม สวัสดีครับ